เมรีฟาร์มสวัสดีจ้าเมรีฟาร์มสวัสดีจ้าสวัสดีพี่ๆสวัสดี เอฟ ซี เมรีฟาร์มทุกท่านสวัสดีลูกค้านะคะไม่ว่าจะเป็นคุณพ่อคุณแม่นะคะคุณตาคุณยายที่ดูคลิปน้องเมย์อยู่ที่บ้านนะคะลูกค้าจ๋ากราบสวัสดีทุกท่านเลยนะคะ วันนี้เหมือนเดิมเช่นเคยค่ะชุดสิบแปดตัวยังอยู่เด้อแม่เด้อชุดสิบแปดตัวยังอยู่จ้ะยังรอคอยเจ้าของอยู่นะคะสิบแปดตัวนี่มีแม่มีแม่ลูกนะคะมีลูกทั้งหมดเก้าตัวมีแม่ทั้งหมดเก้าตัวค่ะลูกค้าจ๋าสิบแปดตัวราคาเฉลี่ยต่อตัวราคาเฉลี่ยต่อตัวอยู่ที่ตัวละ หนึ่งหมื่นห้าร้อย บาทตัวละ หนึ่งหมื่นห้าร้อย บาทลูกค้าจ๋าใครสนใจโทรมาเลยศูนย์ แปด สาม สอง หก เก้า ศูนย์ หนึ่ง หก เก้าบ่เว้าหลายยายห้าง รีบโทรมานะคะรีบโทรมาเลยราคาถูกๆเฉลี่ยแล้วตัวละ หนึ่งหมื่นห้าร้อย บาท ตัวลูกก็ราคานี้ตัวแม่ก็ราคานี้แต่ท่านใดที่อยากจะซื้อแยกท่านใดที่อยากจะซื้อแยกน้องเมย์แบ่งครึ่งได้ไหมแบ่งครึ่งได้เลยจ้าลูกค้า แบ่งครึ่งได้เลยจ้าพี่ๆใครที่อยากได้แต่แม่วัวแม่คะแบ่งแต่แม่วัวให้นะคะ แม่วัวเก้าตัวแบ่งให้ราคาเฉลี่ยต่อตัวอยู่ที่ตัวละ หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย บาทตัวละ หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย บาท ราคาเฉลี่ยต่อตัวอยู่ที่ตัวละ หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย บาทเป็นตัวเมียทั้งหมดเอาแม่งัวกับสิตัวเมียตัวเอาเอาไปสละ แม่วัวนะคะน่าจะเป็นลูกหนึ่งลูกสองนะคะลูกหนึ่งลูกสองไม่เกินลูกสามนะคะลูกค้านะ ราคาเฉลี่ยต่อตัวอยู่ที่ตัวละ หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย บาทมีทั้งหมดเก้าตัวรวมราคารวมเก้าตัวอยู่ที่เฉพาะแม่วัวนะราคารวมเก้าตัวอยู่ที่ หนึ่งแสน สามหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาท หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาทสำหรับท่านใดที่คิดว่าถูกคิดว่าดีคิดว่าราคานี้แมน ถึก ถึกใจอีหลีถึกใจหลายโทรมาจาก ศูนย์ แปด สาม สอง หก เก้า ศูนย์ หนึ่ง หก เก้า แม่วัวนะแม่คะย้ำนะแม่วัวนะราคาเฉลี่ยต่อตัวอยู่ที่ตัวละ หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย บาท สำหรับท่านใดที่ว่าโอ๊ยไม่อยากได้แม่มันอยากได้ลูกมันราคาเท่าไหร่ลูกมันราคา ลูกค้านะ ลูกนี่คือตัวเมียทั้งหมดเลย ลูกวัวตัวเมียทั้งหมดเลยทั้งหมดเก้าตัวนะคะสีก็จะสีก็จะตามนี้เลยค่ะก็จะมีสีแดงสีเหลืองสีแดงนะคะ อย่างหาก่อน นี่ละสีเหลืองสีน้ำตาลนะคะ สีเสือก็มีไล่เสือก็มีแล้วก็สีเหลืองพี่น้องก็จะเป็นสีประมาณนี้ค่ะทุกคนนะคะ ลูกวัวเก้าตัวเหมือนกันราคาเฉลี่ยต่อตัวอยู่ที่ตัวละ เก้าพันห้าร้อย บาท เฉพาะลูกค้าท่านใดที่จะยกเก้าตัวนะ เฉพาะลูกค้าท่านใดที่จะยกเก้าตัวนะแม่ค้าให้ในราคา ตัวละ เก้าพันห้าร้อย บาทเฉพาะราคาลูกเฉพาะราคาลูกนะเก้าตัวส่งให้ฟรีระยะทางสามร้อยกิโลเมตร เอาโปรโมชั่นเด็ดๆไปเลยแม่ค้าอยู่อำเภอตะการพืชผลจังหวัดอุบลราชธานี หรือลูกค้าอยู่ไม่ไกลนะคะบางคนอยู่กุดขปุ้นอยู่ศรีเมืองใหม่นะคะอยู่พิบูลนะคะ หรือว่าอยู่อำนาจเจริญอยู่ส่วนไหนของอำเภอตะการแม่ค้าอยู่บ้านดอนงัวนะคะแม่ค้าอยู่บ้านดอนงัวตำบลไหลทุ่งอำเภอตะการพืชผลจังหวัดอุบลราชธานีจ้ะ แม่นี่ราคาแม่นะคะเก้าตัวถ้าแยกคือแยกแม่เก้าตัวแยกลูกเก้าตัว นะถ้าจะแยกแยกให้แบบนี้แม่เก้าตัวลูกเก้าตัวแม่เก้าตัวราคารวมอยู่ที่ หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาทหรือราคาเฉลี่ยต่อตัวอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย บาท หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย บาทนะคะ ราคาลูกราคาเฉลี่ยต่อตัวอยู่ที่ ตัวละ เก้าพันห้าร้อย บาทตัวละ เก้าพันห้าร้อย บาทถือแห้งก็ถอดหมื่นถือก็หมาถือก็แมวเดี๋ยวเขาเจ้าขายในเพจพี่น้อง ถือกิเลสถือแห้งถือคัก มันต้องต่ำ มันต้องได้ผู้ใดว่าแพงหนีค่ะพี่น้องหนี บัดอันลูกบัดซุมโตมีตัวนี้แหละสูงกว่าหมู่ นะใครที่อยากได้นะคะหรือยกอยากยกหมดเลยสิบแปดตัวสิบแปดตัวราคาเฉลี่ยต่อตัวอยู่ที่ สิบแปดตัวราคาเฉลี่ยต่อตัวอยู่ที่ตัวละ หนึ่งหมื่นห้าร้อย บาท หนึ่งหมื่นห้าร้อย บาทค่ะลูกค้าจ๋า สิบแปดตัวส่งให้ฟรีระยะทาง สองร้อยกิโลเมตรวัดจากหน้าบ้านแม่ค้าไปถึงหน้าบ้านลูกค้าแต่ถ้าท่านใดอยู่ไกลเกินสองร้อยกิโลเมตรแม่ค้าคิดค่าขนส่งกิโลละแปดบาทวัดจากหน้าบ้านแม่ค้าไปจนถึงหน้าบ้านลูกค้า จากราคาค่าขนส่งราคาปกติกิโลละสองกิโลละยี่สิบห้าบาทลูกค้าจากกิโล ละยี่สิบห้าบาทเหลือกิโลละแปดบาทเท่านั้น ถูกคือไรซื่อๆพี่น้อง แต่ถ้าเอาลูกอย่างเดียวเก้าตัวแม่ค้าส่งให้ฟรีระยะทางสามร้อยกิโลถ้าเอาแต่แม่อย่างเดียวเก้าตัวส่งให้ฟรีระยะทางสามร้อยกิโลวัดจากหน้าบ้านแม่ค้าไปจนถึงหน้าบ้านลูกค้า ถ้าไกลเกินสามร้อยกิโลแม่ค้าคิดค่าขนส่งกิโลละแปดบาทจากค่าขนส่งราคาปกติ ยี่สิบห้าบาทวัดจากหน้าบ้านแม่ค้าไปจนถึงหน้าบ้านลูกค้านะ ทำไมซื้อเก้าตัวทำไมซื้อเก้าตัวส่งฟรีสามร้อยทำไมซื้อยกหมดเลยส่งฟรีให้สองร้อยกิโลลูกค้าราคามันต่างกันนะ ลูกค้าลองเอาหนึ่งหนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อยบวกกับเก้าพันห้าก็จะเป็นสองหมื่นห้าใช่ไหมแต่ถ้ายกหมดเลยถ้าลูกค้ายกหมดเลยมันจะราคามันจะถูกลงมาอีก ถ้าลูกค้ายกหมดเลยราคาแม่กับราคาลูกรวมกันแล้วมันจะเป็นเฉลี่ยแล้วก็จะเป็นคู่ละสองหมื่นหนึ่งพันลูกค้าก็จะได้ถูกลงมาคู่ละสี่พันบาท คือให้ไปเลยสี่พันบาทนี่ คือมันถูกลงมาเยอะมากลูกค้าสรุปแล้วก็คือถ้าซื้อยกหมดเลยแม่ค้าส่งให้ฟรีได้แค่สองร้อยกิโลพร้อมกับ การลดราคาคู่ละสี่พันบาท เก้าคู่กับบ่น้อยได้พี่น้องเก้าคู่กับบ่น้อยเก้าคู่นี้ได้ส่วนลดไปสามหมื่นหกเลยนะสำหรับท่านใดที่กำลังลังเลใครที่กำลังมองหา หรือว่าอยากได้เครื่องตัดหญ้าไปสวนปาล์มสวนยางพารานะคะ แนะนำซื้อวัวไปเลยค่ะไปปล่อยทิ้งไว้โลด ซื้อวัวไปปล่อยทิ้งไว้เลยลูกค้าไม่ต้องพูดเยอะนะซื้อวัวไปปล่อยทิ้งไว้อีกสักห้าปีอ่ะชุดนี้สิบแปดตัวแล้วก็ไปซื้อพ่อคุมฝูงมาสักตัวหนึ่งนะปล่อยทิ้งไว้เลยขอแค่มีสระน้ำขอแค่มีสระน้ำลูกค้าจ๋า สวนปาล์มสวนยางพาราสัก อ่าประมาณสิบยี่สิบไร่ไปปล่อยทิ้งไว้เลยสักห้าปีมาดูจากสิบแปดตัวจากสิบเก้าตัวรวมพ่อพันธุ์ ลูกอ่าวัวก็จะกลายมาเป็นแบบสามสิบสี่สิบตัวลูกค้าออกดอกออกผลให้ปุ๋ยอย่างดีมันไม่เหมือนที่เราซื้อแบบว่ามันไม่เหมือนที่เราซื้อเครื่องตัดหญ้าเครื่องตัดหญ้าที่ว่า อ่าเขาเรียกอะไรนะ ที่มันเติมน้ำมันค่ะซื้อเครื่องตัดหญ้ามาก็ยังจะไปจ้างคนตัดหญ้าก็ยังจะไปซื้อน้ำมันเพื่อเอาน้ำมันมาเติมอีกนะคะแล้วใช้ไปนานๆปีสองปีสามปีก็ราคาตกเป็นเศษเหล็กหมดเลยแต่ถ้าซื้อวัวนี่เครื่องตัดหญ้าชั้นเลิศเครื่องตัดหญ้าชั้นดีลูกค้าจ๋าที่นี่ที่เดียวราคาถูกขายจริงส่งจริงส่งถึงบ้าน ส่งถึงบ้านแล้วค่อยรับเงินแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์เมรีฟาร์มอำเภอตะการพืชผลจังหวัดอุบลราชธานีจ้า ขอมีไอพี่น้อง เวลาเมย์พูดเวลาเมย์พูดไม่ค่อยมีสคริปต์นะลูกค้านะคือยังใดก็บอกไปโหลดคันผู้ใดอยากถามยังก็โทรมาถามได้แต่ว่าอย่าโทรมาต่อรองแม่ค่ะเพราะว่าแม่ค่ะสิศูนย์ นะคะ คือมันต่อรองได้เหรอมันต่อรองได้ค่ะลูกค้าถ้าสมมุติว่าลูกค้าแบบว่า ถ้าแม่ค้าขายแยกแบบคู่แม่ลูก สองหมื่นเจ็ดพัน สองหมื่นแปดพัน ลูกค้าสามารถโทรมาต่อรองราคาได้ แต่ถ้าแม่ค้าขายตัวละ หนึ่งหมื่นห้าร้อย ลูกค้ายังจะโทรมาต่อรองงวดตัวละหมื่นห้าร้อยยังจะยังสิกาตัวข่อยว่าจะนอนตีพุ่งใส่พัดลมอยู่เฮียนบ่ต้องซื้อเนาะ อันนี้คือพูดตามความเป็นจริงหลักการตามความเป็นจริงนะคะวัวราคาตัวละ หนึ่งหมื่นห้าร้อย ยังจะกล้าต่อ ไม่ต้องซื้อเปิดพัดลมเปิดพัดลมเย็นๆเปิดพุ่งคืนนอนตีพุ่งใส่พัดลมสบายใจกว่าเยอะนะ วันนี้นะคะ แม่ค้าขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าเจอกันใหม่ไร้หน้าสำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีจ้า